สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการข้อคิดรอบตัวเข้าใจอย่างเข้าถึงเข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้านและเข้าถึงหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราทั้งสองคนแล้วนะครับคุณผู้ชมยังจะได้พบกับพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณครับที่ท่านจะได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับแง่คิดดีๆสาระดีๆฝากทางรายการในวันนี้ครับ
ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์
และผมรณกร อิ่มกำชัยครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวพุทธหลายคนนะครับก็คงได้ยินคำคำหนึ่งประโยคประโยคนึงครับนั่นก็คือความประมาทนั้นเป็นหนทางสู่ความตายนั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งก็ไม่มีใครนะคะอยากที่จะประมาทกันใช่ไหมคะแต่เชื่อไหมคะว่าความประมาทนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยแล้วก็แทบจะอยู่ในทุกๆเรื่องนะคะและส่วนมากเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องเล็กๆด้วยล่ะค่ะ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะคำว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยครับที่เราหลายคนไม่ให้ความสำคัญครับไม่น่าเชื่อว่าอาจจะสร้างความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ
และในวันนี้นะคะเราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ค่ะได้มาพูดคุยในเรื่องของปัญหาในเรื่องเล็กๆที่ไม่ควรมองข้ามไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียนเชิญครับ
ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เราทุกคนต่างเคยได้ยิน และเมื่อต้องทำการใหญ่ เราก็มักระวังตัวเสมอ แต่ถ้าเป็นเรื่องทั่วไป เรื่องเล็กๆที่ไม่ร้ายแรงล่ะ เราต้องไม่ประมาทหรือเปล่า ด้วยความเมตตาของพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ เรามาคุยในเรื่องนี้กันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับในวันนี้เราจะมาสนทนาธรรมเรื่องของความประมาทครับทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับถึงได้ตรัสถึงความประมาทว่าความประมาทนั้นเป็นหนทางสู่ความตายครับพระอาจารย์
ใช่ ท่านบอกว่าปมาโทมัจจุโนปะทัง แปลว่า ความประมาทเนี่ยเป็นทางแห่งความตาย แต่ว่า อัปปมาโน อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ แล้วเราดูจากปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นโอวาทครั้งสุดท้ายนะ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่สำคัญขนาดนั้นนะความไม่ประมาท พระองค์ย้ำเป็นปัจฉิมโอวาทเลย ตรงนี้สรุปรวมเอา คำสอนในพระพุทธศาสนา ก็สรุปลงอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเอง ถามว่าไม่ประมาทสำคัญยังไง ถ้ามองในแง่ระดับวิถีชีวิตของเราปกตินะ เราเคยสังเกตไหม สมมุติว่าเราเดินอยู่ในที่มืดนะ แล้วพื้นไม่ใช่พื้นเรียบอย่างในห้องเนี่ย เป็นพื้นข้างนอก เป็นสนามหญ้าซึ่งอาจจะมีหลุมมีบ่อบ้าง หากว่าเราระวังนะ ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะพื้นไม่เรียบมีหลุมนะ ถ้าเราไม่ระวังเดี๋ยวขาแพลงได้นี่ใช่ไหม พอเราระวังงี้ปั๊บเนี่ยแล้วเดินไปไง เราจะปลอดภัย ถึงแม้จะมีหลุมอะไรบ้างเราก็จะรับได้เพราะเราระวังอยู่แล้ว พอทำท่ามันจะเอียงไปนิดเราก็อึ๊บยั้งขาไว้ได้ เกร็งขาไว้ แต่ถ้าเกิดเราเดินไปในที่มืดโดยไม่ได้ระวังเลยนะ แล้วมันมีหลุมมีบ่อเนี่ย มีโอกาสถลำแล้วก็แพลงเนี่ย สูงมากเลย ถามว่ามันต่างกันยังไงระหว่างคนที่เดินในที่มืดและเป็นพื้นที่ที่เดียวกัน คนที่ระวังไม่ประมาทกับคนที่ประมาท ทำไมคนประมาทขาแพลง คนไม่ประมาทไม่เป็น เพราะร่างกายเขาเตรียมพร้อมกับไม่ได้เตรียมพร้อมไง พอมีการเตรียมพร้อมปั๊บ อะไรเกิดขึ้นนิดเดียว มันก็ยั้งทันทันที เพราะว่าระวังอยู่แล้ว ใจจดจ่อตื่นตัวอยู่แล้วเนี่ย แต่คนที่ประมาทอยู่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เป็นไง พอถลำไปแล้วกว่าจะ มาเอาใจจดตรงนั้น แล้วก็ รั้งกล้ามเนื้อขึ้นมาเพื่อ ยั้งอาการถลำเนี่ยมันไม่ทัน มันก็ถลำไปเลยเนี่ย คนขับรถถ้าระวังใจจดใจจ่อนะ มีอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บมันก็เหยียบเบรกทุกอย่างได้ทันท่วงทีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ระวังปั๊บมันก็ช้าไปหน่อย แค่ช้าไปหน่อยเนี่ยก็ไม่ทันแล้ว ใจไปลอยคิดเรื่องอื่น กว่าจะกลับมาเรื่องนี้ กว่าจะตัดสินใจสั่งการ มันช้าไปอีกช่วงนึง มันไม่ทันการ ตรงเสี้ยววินาทีนี่แหละ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ นี้คือความแตกต่างระหว่างความไม่ประมาทกับคนที่ประมาท แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ คนทั่วไปก็จะเข้าใจอยู่เพียงขนาดนี้ จริงๆยังมีนัยยะระดับลึกกว่านั้นอีกคือว่า คนที่ไม่ประมาทเนี่ยตื่นตัวปั๊บเนี่ย มันไม่ใช่แค่ร่างกายเขาอย่างเดียวนะ มันรวมไปถึงสภาพใจและ กำลังบุญเขาด้วย พอตื่นตัวระวังไม่ประมาทปั๊บ เฮ้ย มันอาจจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นมานะ มันเหมือนเป็นการไปกระตุ้น ให้ บุญที่เขาเคยทำเอาไว้ แล้วเป็นพลังงานสะสมอยู่ในใจของเขาเนี่ยทำงาน ไปกระตุ้นให้ตื่นตัวปั๊บ กำลังบุญนี้เลยช่วยให้สิ่งไม่ดีไม่เกิด แต่ถ้าเกิดคนที่ประมาทไม่ได้คิดอะไรก็ระเหยลอยชายแม้ยังมีบุญเก่าอยู่ในใจแต่บุญนี้ไม่ถูกกระตุ้น เลยไม่ได้มาช่วยป้องกันเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ประมาทไม่ใช่เพียงว่ามีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขทันอย่างเดียวนะ แต่ยังช่วยถึงขนาดว่าป้องกันให้เหตุไม่ดีไม่เกิดด้วย เราเคยสังเกตไหมว่า พอเราเองคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะ มักจะไม่เกิดอ่ะ แต่พอเราเผลอๆไม่ได้ระวังปุ๊บเนี่ยเกิดเลยสังเกตไหม ทำไมจะเป็นอย่างนั้นก็เพราะตรงนี้ นี่เพราะฉะนั้นไม่ประมาทที่สำคัญมากนะทั้งด้านกายภาพและด้าน นามธรรมที่เป็นพลังบุญในใจของเรา หรือเอาตัวอย่างใกล้ๆตัวเข้ามาหน่อย กรณีที่อเมริกา sanction หัวเว่ยได้ข่าวกันบ้างไหม จริงๆปี 2561 นะ อเมริกาก็ sanction บริษัท ZTE เป็นบริษัทจีนเหมือนกันไม่ใหญ่เท่าหัวเว่ยไม่ดังเท่าแต่เป็นเบอร์2นะ ทางด้านเกี่ยวกับสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยหัวเว่ยเบอร์1ของประเทศจีนZTE เนี่ยเบอร์2อเมริกาก็อ้างข้อหาเดียวกันว่า ไปค้าขายกับอิหร่านซึ่งอเมริกา sanction อยู่เพราะฉะนั้นสั่งบริษัทอเมริกาทั้งหลายห้ามส่งชิ้นส่วนให้กับ บริษัท ZTE เท่านั้นเอง ZTE แทบต้องปิดบริษัทเลย ผลิตมือถืออะไรไม่ได้เลย เพราะว่าต้องอาศัยชิปจากอเมริกาทั้งนั้นพออเมริกาไม่ส่งปั๊บเนี่ยผลิตไม่ได้ต้องหยุดดำเนินกิจการเลยเนี่ย ผ่านไป3 เดือน ต้องขอให้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนต่อสายคุยกับทรัมป์เนี่ยขอร้อง อเมริกาอ้าวหยวนๆก็ได้ขายให้ใหม่ แต่ว่า ต้องให้ ZTE จ่ายค่าปรับให้อเมริกา 1,000 ล้านเหรียญ 30,000 กว่าล้านบาท จ่ายตังค์ฟรีๆเลย 30,000 กว่าล้าน เสร็จแล้วต้องเปลี่ยนผู้บริหารชุดใหม่หมดชุดเก่าลาออกไปให้หมด กรรมการบริษัท CEO อะไรทั้งหลายออกหมด แล้วก็เอาชุดใหม่เข้ามา ก็ต้องยอมทำตามอเมริกา เสร็จแล้วต้องให้อเมริกาส่งทีมเข้ามาตรวจสอบ ส่งคณะเข้ามาตรวจสอบการทำงาน ในบริษัท ZTE ว่าดำเนินการอย่างรัดกุมหรือเปล่า ถ้ารัดกุมก็โอเคถ้าไม่รัดกุมเนี่ยเดี๋ยวจะ sanction อีก ต้องยอมหมดเลย ถือว่าเสียหน้ามากเหมือนกับหมดอิสรภาพในการดำเนินกิจการตัวเองอ่ะต้องยอมเขาเพราะว่าสู้เขาไม่ได้ ถ้าไม่ยอมก็ต้องปิดบริษัท แต่หัวเว่ยเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็ ไม่ประมาท เจอแบบเดียวกันอเมริกาบอกห้ามบริษัทอเมริกาทำการค้ากับหัวเว่ยทั้งหมดเลย จริงๆแทบจะหนักกว่า ZTE ด้วยนะเพราะว่า ZTE แค่เจอดาบแรกนี่ก็ ล้มไปเรียกว่าแทบจะตายสนิทแล้วเนี่ยต้องยอมอย่างเดียวแต่หัวเว่ยบอกไม่ส่งชิปให้ หัวเว่ยบอกไม่เป็นไร ตามสบาย เพราะเราเตรียมการเรื่องนี้ไว้มาหลายปีแล้ว หัวเว่ยสามารถสร้างชิปตัวเองได้ มีบริษัทผลิตชิปของตัวเองเป็นบริษัทลูก อเมริกาไม่ส่งเหรอตามสะดวก ผลิตชิปตัวเองคุณภาพดีกว่าของอเมริกา ทุบไปไม่ตาย อเมริกาบอกบีไปทางบริษัทอาร์ม ที่ อังกฤษ แล้วก็ให้ ไม่ทำการค้ากับหัวเว่ยอีกเหมือนกันเพราะเทคโนโลยีของ ARM หัวเว่ยต้องใช้ ในการเป็นแกนของมือถือทั้งโลก 90% ต้องใช้เทคโนโลยีของบริษัท ARM หมด คนถือหุ้นใหญ่คือ SoftBank ของญี่ปุ่นซึ่งกำลังประจบทรัมป์เต็มที่ เพราะต้องการไปเทคโอเวอร์บริษัทโทรศัพท์มือถือ อันดับ 3-4 ของอเมริกาแล้วควบรวมกันเนี่ยก็ต้องให้ทางการอเมริกายอมรับอนุมัติก่อนถึงจะควบรวมได้ ก็เลยเอาใจ แล้วก็ Android ออกมาประกาศบอกว่า มือถือหัวเว่ยต่อไปจะใช้ Google Map ไม่ได้ ใช้ Gmail ไม่ได้ ใช้แอปพลิเคชันหลายๆอย่างของ Google ไม่ได้ แล้วก็ระบบ Security ของ Android จะไม่อัปเดตให้ด้วย เขาเป็นอย่างนี้เป็นไงเอ่ย คนบอกเอ๊ะมีมือถือ2ยี่ห้อ ซื้อหัวเว่ยแล้วใช้ Google Map ก็ไม่ได้ ใช้ Gmail ก็ไม่ได้ อีกหน่อยเข้าไป search หาคำโน่นคำนี้ต่างๆก็ไม่สะดวกไปหมดเลย ไม่ปลอดภัยก็ไปซื้ออีกยี่ห้อดีกว่าใช่ไหม เป็นอย่างนี้ แล้วก็อาจจะไม่ให้ใช้ Android ด้วยต่อไป หัวเว่ยก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะเราเตรียมการเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่7ปีก่อน ไปตั้งฐาน วิจัยเรื่องระบบปฏิบัติการคล้ายๆ Android เนี่ยอยู่ที่ฟินแลนด์ พัฒนามา7ปีแล้ว คือคาดว่าอนาคตอาจจะเกิดกรณีอย่างนี้เมื่อเราเติบโตขึ้นเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ อาจจะถูก บริษัทอเมริกาทุบถูกอเมริกาทุบเนี่ยเพราะเกรงว่าจะมาทาบบารมี นี่เลยเตรียมการไปล่วงหน้า7ปี ตั้งระบบปฏิบัติการ ของตัวเองขึ้นมาแต่ว่าปุ๊บปั๊บยังใช้เลยไม่ได้ต้องใช้เวลาปีหน้า ปรับอะไรทุกอย่างให้ลงตัว Facebook มาประกาศว่า มือถือของหัวเว่ยอีกหน่อยใช้ Facebook ไม่ได้ ห้ามดาวน์โหลดโปรแกรมแอปพลิเคชัน Facebook ลงไปในมือถือแล้วให้ลูกค้าซื้อไปปั๊บมี Facebook ใช้เลยจริงๆมันดีกับ Facebook นะแต่ Facebook มันไม่ให้ใช้แล้ว ทำตามคำสั่งรัฐบาลอเมริกา คือพยายามตัดทุกทาง หัวเว่ยก็ถือว่าลำบากมาก แต่ว่ายังไม่ตาย ทั้งที่เจอ คู่ศึกไม่ใช่บริษัทบริษัทหนึ่งนะแต่เป็นประเทศอภิมหาอำนาจของโลก แล้วใช้ศักยภาพของทั้งประเทศ ที่เป็นอภิมหาอำนาจอันหนึ่งของโลกเนี่ยทุบจะให้ตาย ตัดแข้งตัดขาทุกอย่างจะตีให้ตายเนี่ย แต่ว่าหัวเว่ยยังไม่ตายยังมีทางที่จะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปได้เนี่ยแม้จะลำบากมากก็ตามถามว่าเพราะอะไรเอ่ย เพราะ ไม่ประมาท เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้า จึงพอจะมีทางให้เดินได้บ้างแม้จะแคบลงมามากก็ตามเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเดินได้สำเร็จจริงๆนะ ไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ยระบบปฏิบัติการหงเหมินเนี่ย ที่หัวเว่ยสร้างขึ้นอาจจะกลายเป็นคู่แข่งของ Android ก็ได้ เพราะตอนนี้ในโลกเนี่ยก็มีอยู่ระบบปฏิบัติการ2อันในมือถือนะ1 iOS ของ iPhone มี Market Share ประมาณ 15% ของโลก แล้วก็มี Android อีกประมาณ 85% เจ้าอื่นนอกจาก iPhone แล้วก็ใช้ Android ทั้งนั้น แต่เมื่อ Google ที่เป็นเจ้าของ Android ไปบีบให้หัวเว่ยใช้ไม่ได้เขาก็ต้องไปทำของตัวเองขึ้นมา มันไม่ง่ายหรอกเพราะมีเจ้าอื่นเคยพยายามจะทำไม่ว่าจะเป็น Microsoft เป็น Nokia เป็น Samsung เองก็ตามเนี่ยจะทำระบบปฏิบัติการเองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ไปไม่รอดแพ้ Android หมด แต่ครั้งนี้ของหัวเว่ยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าไม่รอดตัวเองก็ต้องตายไปจากวงการมือถือเลย แรงกดดันมันไม่เหมือนกัน Samsung ทำตัวเองไม่รอดก็ไปใช้ Android เหมือนเดิมไม่มีปัญหาแต่ของหัวเว่ยไม่มีทางถอย ถ้าไม่รอดก็ตายอย่างเดียวความทุ่มเทมันต่างกัน สู้ไม่ได้ตายแน่พออย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็ต้องดูว่าแล้วผลออกมาจะเป็นยังไง เรียกว่าคนทำงานหัวเว่ยตอนนี้เนี่ยมีเสื่อมีหมอนอยู่ใต้โต๊ะเลย ทำวิจัยไป4 ทุ่ม 5 ทุ่มหมดแรงปั๊บเนี่ยนอนไปชั่วโมง2 ชั่วโมงพอมีฟื้นมีแรงขึ้นมามาทำวิจัยต่อ เหมือนกับสถานการณ์สงคราม เราสังเกตช่วงสงครามเนี่ยเทคโนโลยีพัฒนาเร็วมากเพราะถ้าสู้ไม่ได้ ก็แพ้เขาก็เป็นขี้ข้าเขา ทุกคนก็โหมทุ่มกันเต็มที่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย สถานการณ์หัวเว่ยตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นพอจะประคองตัวได้เพราะไม่ประมาท คนเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากไม่ประมาทแล้วก็ตั้งใจ เตรียมการทุกอย่างอย่างดีนะไม่ว่าเราจะเจอปัญหา เรื่องราวที่ใหญ่โตหนักหนาเพียงใดก็ตามจะลำบากมากแค่ไหนก็ตามก็ยังจะพอประคองตัวได้ แล้วก็มีทางแก้ปัญหา ได้ในระยะยาว ขอให้ไม่ประมาทตามโอวาทของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองเจริญพร
พระอาจารย์ครับแล้วเท่าที่ฟังพระอาจารย์เนี่ยคือความไม่ประมาทเนี่ยเราจะต้องมีสติแล้วก็มีความระมัดระวังนะครับอย่างเช่นบริษัทหัวเว่ยแต่ทีนี้เคยได้ยินคำที่กล่าวว่าความไม่ประมาทในธรรมนะครับพระอาจารย์ในมุมนี้คือมีความต่างจากความไม่ประมาทในทางโลกไหมครับ
ไม่ประมาทในธรรมคำว่าธรรมเนี่ยนัยยะมีเยอะมากนะ เฉพาะเอาคำว่าธรรมในพระไตรปิฎกเนี่ยของเราแล้วมาวิเคราะห์ความหมายในแต่ละที่ละที่เนี่ยในพจนานุกรมที่ ทางสมาคมบริปกรณ์รวมเอาไว้มีความหมายของว่าธรรมะเนี่ย ถึง50กว่าความหมาย เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นความหมายคำว่าธรรมะเนี่ยมันเยอะมากแต่คำว่าไม่ประมาทในธรรมเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดความหมายโดยรวมนะ ก็อยากจะให้นึกถึงว่าหมายถึงว่าไม่ประมาทในชีวิต เป็นยังไงเอ่ยไม่ประมาทในชีวิต ก็เวลามันผ่านไปทุกวันนี่ใช่ไหม ถ้าใครยังคิดว่าเอ้ยเรายังหนุ่มยังสาวอยู่เวลาข้างหน้าหนทางอีกยาวไกลเบิร์ดเบิร์ดสบายสบายไปก่อนเที่ยวก่อนกินก่อนดื่มก่อนเล่นก่อน เดี๋ยวอีกสัก2ปี3ปี5ปี10ปีเดี๋ยวค่อยขยันทำงานก็ได้ เวลายังอีกยาวไกลคิดอย่างนี้คือประมาทแล้ว ประมาทในเวลาประมาทในวัยเนี่ยทั้งหมดคือประมาทในชีวิตทั้งนั้นน่ะ เพราะจริงๆเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปแล้วเรียกกลับได้ไหม ไม่ได้ผ่านไปเมื่อวานก็คือเมื่อวานเรากลับมาไม่ได้แล้ว ต่อให้เป็นมหาเศรษฐีแสนล้านเนี่ยก็เอาเวลาเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยกลับคืนมาไม่ได้ เวลาคือสิ่งที่คนจนคนรวยคนมีอำนาจกับคนธรรมดาคน ชั้นล่างเนี่ยทุกคนมีเท่ากัน แล้วเราก็มีต้นทุนความเป็นมนุษย์คือร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกันมีเวลาเท่ากัน ดังนั้นคนทุกคนมีศักยภาพ ที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าเอาจริง และอย่าดูเบานะ คนธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็นคนสามัญชนมากๆเลย ระดับล่างด้วยซ้ำไปใช้แรงงานก็ตามเนี่ยนะเป็นจับกังเอากรรมกรแบกหามเนี่ย ก็อย่าดูเบา จับกังแล้วเป็นมหาเศรษฐีมีไหม มี เป็นยามมาก่อน เป็นคนทำงานแรงงานมาก่อนประสบความสำเร็จมีไหมมี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูเบาเพราะจริงๆทุกคนคือแชมเปี้ยนทั้งนั้น ถ้าเราเคยเป็นแชมเปี้ยนระดับว่า แชมเปี้ยนประเทศไทยที่หนึ่งประเทศไทยเรามั่นใจตัวเองไหม เอ้ยเราก็ไม่ธรรมดานะ สมัยก่อนสอบมัธยมปลายเขามีที่หนึ่งประเทศไทยนะสอบแข่งสอบรวมกันเนี่ยเอาคะแนนใครได้ที่หนึ่งก็ประกาศใครติดบอร์ด1ใน50ก็โก้มากแล้วยิ่งที่หนึ่งประเทศไทยโอ้โหเป็นเกียรติยศตลอดชีวิต แล้วคนไทยเด็กเกิดปีหนึ่งประมาณล้านคนเนี่ย ที่หนึ่งประเทศไทยคือ1ในล้านใช่ไหมก็ถือว่าแน่มากคนนี้เนี่ยคือสุดยอด แล้วถ้าเกิดเราเป็น1ใน100ล้านล่ะ เป็นแชมเปี้ยน1ใน100ล้านเลยเนี่ย1ใน100ล้านเนี่ยมันแทบจะแชมป์โลกเลยนะเพราะเด็กทั่วโลกเกิดปีหนึ่งก็ประมาณ100ล้านคนน่ะ เรา1ใน100ล้านหมายถึงว่าเด็กที่เกิดในปีนี้ทั้งหมดทั้งโลกนะเราเก่งที่สุดนะ เรามั่นใจตัวเองไหมเนี่ย มั่นใจนะแต่เรารู้ไหมว่าตอนนี้ทุกคนคือแชมเปี้ยนระดับ1ใน100ล้านทั้งนั้นเลย เพราะตอนที่เชื้ออสุจิของพ่อจะผสมกับไข่ของแม่นะ อสุจิของพ่อมีประมาณ200ถึง500ล้านตัว แต่มีตัวเดียวเท่านั้นที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็ฝีมือเลิศที่สุด แหวกว่ายจนกระทั่งไปถึงไข่ของแม่ที่สุกพอดีแล้วผสมกันตัวอื่นก็หมดสิทธิ์มีแต่แชมเปี้ยนตัวเดียวที่เกิดมาเป็นตัวเราทุกคนนี่แหละ งั้นแต่ละคนคือแชมเปี้ยน1ใน200ล้าน1ใน500ล้านทั้งนั้นเลยเนี่ย ถึงบอกว่าทุกคนนี่ไม่ธรรมดานะให้เราเข้าใจตัวเองอย่างนี้ แล้วก็เวลามองคนอื่นให้มองอย่างนี้ด้วยนะ อย่าไปดูเบาคนอื่นเขาว่าเขาคนจน เขาคนไม่มีความรู้ ให้ดูเขาว่าคนทุกคนที่เราเห็นในโลกนี้เนี่ยเขาคือแชมเปี้ยน1ใน200ล้าน500ล้านคนทั้งนั้นเลย เขามีโอกาสและมีศักยภาพ ถ้าเอาจริง เท่านั้นเอง งั้นเราเองดูเบาใครไม่ได้ แล้วคนทุกคนก็มีโอกาสถ้าใช้ศักยภาพตัวเองในการทำความดี ปฏิบัติธรรมคนทุกคนมีโอกาสจะเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ถ้าเอาจริง ในสมัยพุทธกาลก็มีเกิดมาเป็นจันทานเนี่ย ที่เขาถือเป็นเสนียดใครมองเห็นต้องเอาน้ำมาล้างตาน่ะ ก็ยังมาบวชแล้วมาเป็นพระอรหันต์ตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นคนทุกคนมีศักยภาพในตัวทั้งนั้นดูเบาใครไม่ได้แล้วเราก็อย่าดูเบาตัวเองขอแต่เพียงเราไม่ประมาทในธรรมคือในชีวิตเท่านั้นเอง ขยายเป็นในเรื่องเวลาความเป็นหนุ่มเป็นสาวความไม่มีโรคเรายังแข็งแรงอยู่อะไรก็ทำอะไรตามใจชอบจะป่วยจะไข้จะไม่สบายตอนไหน ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ยังดีๆอยู่ยังมีกำลังอยู่ให้ใช้กำลังนั้นเนี่ยในการทำความดีให้มากที่สุด นี้แหละคือความไม่ประมาท ความดีคืออะไรขยายตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ก็คือ บำเพ็ญประโยชน์ตนได้แก่ทานศีลภาวนาให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา แล้วบำเพ็ญประโยชน์ท่านคือช่วยแนะนำคนอื่นให้ทำอย่างนี้ด้วย ใครทำอย่างนี้ ถือว่าบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แล้วเมื่อทำด้วยความไม่ประมาทเนี่ยคือการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและสมบูรณ์จริงๆตามปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญพร
และในวันนี้เราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับจากที่ได้รับฟังพระอาจารย์นะครับจะพบว่าวิธีการแก้ไขความประมาทนั้นง่ายๆก็คือความไม่ประมาทนั่นเองครับเพราะว่าความไม่ประมาทนั้นจะทำให้ร่างกายของเราครับสามารถตื่นตัวทำงานได้อย่างเต็มที่ส่วนจิตใจของเราครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกับบุญภายในตัวของเราทำให้บุญนั้นถูกกระตุ้นแล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันทำให้สิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะครับก็จะถูกกำจัดไปแล้วก็มลายหายสูญในที่สุดครับ
ค่ะและเรานะคะก็ควรที่จะมีสติค่ะเพราะว่าสตินะคะเปรียบเสมือนยามนะคะที่คอยเฝ้าระมัดระวังภัยมิให้อันตรายมาถึงตัวเราค่ะเราก็อย่าประมาทในวัยประมาทในเวลานะคะเพราะว่าจะทำให้ตัวเรานั้นนะคะห่างไกลจากการสั่งสมการสร้างบารมีให้เราเนี่ยหมั่นที่จะตึกระลึกนึกถึงบุญแล้วก็ทำบุญให้ทับทวียิ่งขึ้นไปเพื่อเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับคือรายการข้อคิดรอบตัวนะครับคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการรวมไปถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้ครับ
และวันนี้นะคะเราสองคนและทีมงานนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ